สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะขอพูดถึงคู่มวยในฝันนะครับที่มีโอกาสน้อยมากที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ หรือบางคู่อาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงได้เลยด้วยซ้ำนะฮะ การประกบคู่มวยตามจินตนาการในครั้งนี้นะครับถ้าทุกวันนี้ใครยังชกอยู่แล้วก็น้ำหนักประกบกันได้นะครับ แอดมินประกบแบบใจเกเรปีนเกลียวกันไปเลยอ่ะ เป็นเพียงจินตนาการนะฮะอย่ามาต่อว่ากันนะใครจะบอกว่าแอดมินมึงนี่ใจอย่างเหี้ยมก็ไม่ว่ากันนะฮะบางคู่นี่บอกตามตรงเลยว่าเส้นทางมันมีโอกาสได้เจอกันจริงนะฮะในความเป็นนักกีฬานะฮะเส้นทางกีฬาอาชีพนี่อาจจะหลีกเลี่ยงในการเจอกันไม่ได้นะฮะและนี่คือแปดอันดับศึกสายเลือดไทยนะฮะศึกไทยดาร์บี้แมตช์เป็นศึกในฝันนะฮะไม่มีเพื่อนไม่มีพี่น้องไม่มีเกรงใจไม่มีสังกัดศึกไม่มีคำว่าเสียดายของไม่มีคำว่าแยกกันดังดีกว่าไม่มีคำว่าอย่าเจอกันเลยนะครับไม่มีผิดไม่มีน่าเกลียดอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะมันคือจินตนาการที่ผมประกบมานะครับอยู่ที่ทุกคนจะคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเรียงอันดับตามความน่าสนใจตามใจผมเองเลยนะอันดับที่แปด ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแชมป์มวยไทยเฟเธอร์เวทศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะฮะ ปะทะกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทวันแชมเปี้ยนชิพคู่นี้ไม่ไกลเกินฝันนะครับถ้าข่าวข่าวที่ออกมาเรื่อยๆนะฮะซุปเปอร์บอนอยากจะมาชกกติกามวยไทยนะฮะอยากจะได้แชมป์เส้นนี้ด้วย วิถีนักกีฬาอาชีพนะครับเลี่ยงกันไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทั้งสองคนครับถ้าชกป้องกันแชมป์ได้อีกสักคนละ สองสาม ครั้งอ่ะ มีสิทธิ์ที่วันแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเนรมิตศึกนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับแต่ถึงอย่างไรเสียนะฮะทางแอดมินคิดว่าณตอนนี้นะ ซุปเปอร์บอนนั้นได้เปรียบหลายๆด้านนะครับน่าจะอดใจรอให้ตะวันฉายนะฟูมฟักความเก่งกาจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งดีกว่าก่อนที่จะมาเจอกันนะเมื่อถึงเวลานั้นแล้วถ้าเกิดมาเจอกันผมรับรองนะครับว่ามันแน่นอนนะ อันดับที่เจ็ดพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ ปะทะรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์มวยไทยฟลายเวทวันแชมเปี้ยนชิพนี่คือศึกพี่น้องอดีตร่วมค่ายนะครับที่ปัจจุบันพันพยัคฆ์มาอยู่อีโวที่สิงคโปร์แล้วนะ แต่ความเป็นเพื่อนพี่น้องกันก็ยังมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมอ่ะ พันพยัคฆ์พอแหย่ตีนเข้ามาร่วมศึกมวยรอบแบบไม่คาดฝันนะครับจน ranking ขึ้นมาอยู่อันดับสองเนี่ยถึงแม้สุดท้ายแล้วจะแพ้ซุปเปอร์เล็กในรอบชิงก็ตามนะฮะแต่ด้วยความที่ว่ามี ranking อยู่ในอันดับต้นๆของรุ่นนะครับการที่จะมีสิทธิ์ได้ชิงแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพนี่อาจจะไม่เกี่ยวกับ ranking เท่าไหร่หรอกนะครับพันพยัคฆ์ชกดีๆอีกสัก หนึ่งถึงสอง ไฟต์ก็มีโอกาสขึ้นชิงได้เลยนะฮะแล้วทั้งคู่ก็เคยออกข่าวมาก่อนแล้วด้วยนะครับว่าถ้าเกิดได้ชกกันจริงก็ไม่มีปัญหานะครับพร้อมปฏิบัติหน้าที่บนสังเวียนดังนั้นแล้วถ้าตามเส้นทางนะครับมันยังเจอกันได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเจอกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยรถถังจะต่อยผิดฟอร์มต่อยไปน้ำตาตกในไปหรือเปล่านะฮะพันพยัคฆ์คนใกล้ชิดค่ายเดียวกันอาจจะรู้ไส้รู้พุงรู้ความลับในเชิงมวยรถถังเป็นอย่างดีจนทำเอารถถังไปไม่เป็นก็ได้นะไฟที่ลำบากใจแบบนี้นะครับถ้าได้เจอกันจริงๆนะฮะคุณว่าใครชนะ อันดับหกน้องโอไก่ย่างห้าดาวครับแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทศึกวันแชมเปี้ยนชิพปะทะเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสแชมป์คิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทวันแชมเปี้ยนชิพเอ่ยชื่อจบปุ๊บนะครับอาจจะมีคนคิดในใจนะครับว่าแอดมินมึงมอนซะแล้วนะฮะกวนส่วนเตียนซะแล้วเขาเพื่อนกันนะเว้ยก็บอกแล้วครับว่าคลิปนี้เป็นจินตนาการครับก็ลองประกบดูนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยซึ่งถ้าว่ากันด้วยคำว่าเพื่อนน่ะน้องโอเพชรธนงนี่ซียำปึกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะอยู่ๆจะมาชกกันได้ยังไงนะครับซึ่งเพชรธนงนะครับเอ่ยปากบอกไว้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดวันแชมเปี้ยนชิพจับเจอกันจริงๆนะ เขาขอยอมสละแชมป์ดีกว่านะครับก็กลายเป็นคู่มวยต้องห้ามไปเรียบร้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในโลกจินตนาการน่ะ ถ้าสมมติคนเก่งคนละแบบต้องมาเจอกันแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งนะครับถ้าสมมติมาเจอกันนะฮะบวกลบคูณหารกันออกมาแล้วคุณคิดว่าใครชนะอันดับห้าก้องนภาวีรศักดิ์เล็กแชมป์คิกบ็อกซิ่ง เค วัน แชมป์คลัสเป็นศึกที่ญี่ปุ่นนะฮะเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์มวยไทยฟลายเวทวันแชมเปี้ยนชิพก้องนภาวีรศักดิ์เล็กนะฮะชื่อนี้การันตีเลยนะครับเป็นนักมวยคนไทยเราที่ไปสร้างชื่อเสียงที่ญี่ปุ่นหลายปีหลังมานี่นะ ตะบันพี่ยุ่นหลับไปหลายลายนะครับสไตล์การเดินหน้าค่าลูกเดียวนี่คล้ายๆรถถังเลยนะฮะ ความเหี้ยมโหดอาจจะน้อยกว่าหน่อยนะฮะถ้าได้เจอกับรถถังนี่ยี่ห้อนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากเลยนะครับสำหรับรถถังแล้วคิดดูนะครับสองคนนี้ถ้าเกิดได้เจอกันจริงๆครับจะระทึกขวัญขนาดไหนรถถังที่ชอบกวักมือเรียกคู่ชกว่าอย่าหนีอย่าหนีนะครับแม่ถ้ามาเจอกับก้องนภานะครับนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าก้องนภานี่น่าจะเป็นสเปคในฝันของรถถังที่อยากจะเจอเลยนะฮะ อยากจะให้มีคนเดินหน้ามาตันหน้ากันแบบไม่ต้องหนีครับก้องนภาคนนี้ใช่เลยนะครับถ้าได้เจอกันจริงคุณคิดว่าใครชนะ อันดับสี่น้องโอไก่ย่างห้าดาวแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทศึกวันแชมเปี้ยนชิพปะทะเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าแชมป์กอรี่ที่ยุโรปแล้วก็แชมป์ศึกไรที่ญี่ปุ่นเพชรพนมรุ้งเป็นนักมวยไทยที่เตะมวยยุโรปในกอรี่เด้งไปเด้งมาแทบจะไร้คู่ต่อกรแล้วว่าดีว่าทุกวันนี้นะครับได้ข้ามไปชกที่ญี่ปุ่นในศึกไรด้วยนะก็คาดว่าน่าจะเตะพี่ยุ่นเด้งไปเด้งมาทุกไฟนะฮะน่าจะไร้คู่ต่อกรแน่ๆครับที่ยุโรปแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะฮะถ้าเก่งกาจระดับนี้นะครับคู่ควรในรุ่นพิกัดเดียวกันที่จะเจอกันเนี่ยมันจะต้องมาที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะฮะมันถึงจะมันพะยะค่ะถ้าสมมุติได้มีโอกาสประกบได้เจอกับน้องโอนะครับโหรับรองความมันอย่างแน่นอนนะฮะเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับตามซุปเปอร์เล็กมาที่วันแชมเปี้ยนชิพสี่ไฟต่อยก็เยอะนะครับเงินก็ดีนะครับลองจินตนาการดูนะครับไม่ว่ากติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งเพชรพนมรุ้งเจอกับน้องโอถ้าเจอกันจริงนะครับคุณคิดว่าใครชนะ อันดับสามสแตมแฟร์เทคแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ศึกเวิลด์กลางปีอะตอมเวทหญิงศึกวันแชมเปี้ยนชิพ ปะทะ โลมาลูกบุญมีจากศึก ยู เอฟ ซี คู่ผู้หญิงคู่นี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ฝ่ายหญิงที่สร้างความน่าสนใจได้ไม่แพ้ผู้ชายเลยนะฮะ ทั้งคู่อยู่ในพิกัดเดียวกันเลยแหละแล้วก็ทั้งสองคนนี้นะครับถือเรียกได้ว่าเป็นระดับตัวท็อปวงการ เอ็ม เอ็ม เอ ของไทยนะครับ ต่างคนต่างแยกย้ายไปคนละองค์กรการแข่งขันนะฮะมีเส้นทางเป็นของตนเองนะฮะสแตมแฟร์เทคเราอาจจะเห็นหน้ากันถี่หน่อยนะครับใน ONE Championship นะครับมีไฟต่อยเยอะมีโอกาสโผล่หน้าจอมาให้เราดูแบบง่ายๆปัจจุบันเธอก็กลายเป็นนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ระดับต้นๆของรายการไปเรียบร้อยนะครับฝีมือความเฉียบขาดในด้าน เอ็ม เอ็ม เอ นี่นับวันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ World Grand Prix นี่เป็นเครื่องการันตีได้นะแล้วก็อนาคตอาจจะได้ก้าวไปชิงแชมป์กับแองเจล่าลีอีกครั้งนะครับเป็นสิ่งที่เธอกำลังรออยู่ส่วนโลมาลูกบุญมีนะครับสาวแกร่งคนนี้นะครับเธอเป็นคนไทยคนแรกและก็คนเดียวที่ได้ลงแข่งศึก ยู เอฟ ซี นะครับศึก เอ็ม เอ็ม เอ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสถิติการชกกันใกล้เคียงกันมากนะครับสองคนนี้นะครับโลมานั้นชกสิบไฟต์นะฮะชนะเจ็ดแพ้สามนะครับถ้านับสถิติใน ยู เอฟ ซี นะครับชกทั้งหมดหกครั้งนะครับชนะสี่แพ้สองคุณภาพของนักสู้ใน ยู เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่าโดยมาตรฐานแล้วแข็งแกร่งเกือบทุกคนนะฮะทั้งสแตมและโลมาก็ต่างมีเส้นทางของตนเองนะครับโอกาสที่เจอกันนั้นบอกได้เลยครับว่ามันยากมากๆนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าประกบได้เจอกันจริงๆขึ้นมาในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะ ศึกดาร์บี้แมตช์สายเลือดหญิงไทยคู่นี้นะครับคุณคิดว่าใครชนะ อันดับสองซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวท ONE Championship ปะทะบัวขาวบัญชาเมฆสารพัดแชมป์นี่คือคู่มวยต้องห้ามอีกคู่หนึ่งนะครับแต่ก็ไม่พ้นการเปรียบเทียบในโลกโซเชียลนะครับว่าบัวขาวที่ยังชกอยู่ในปัจจุบันนั้น ถ้าเกิดเจอซุปเปอร์บอนจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์สำหรับคนที่ไม่ทราบความเป็นมาก็จะคิดแบบนี้นะฮะซึ่งในความเป็นจริงนั้นเป็นไปแทบไม่ได้นะครับซุปเปอร์บอนนั้นเก่งกาจในเชิงคิกบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็ได้รับการถ่ายตะขาบจากคุณยายวรนาถเป็นทายาทอสูรคนถัดมานะครับจนกลายมาเป็นอสูรร้ายในรุ่นเจ็ดสิบกิโลครับรุ่นคิกบ็อกซิ่งยอดนิยมของโลกใบนี้ในปัจจุบันนะฮะที่ซุปเปอร์บอนเก่งกาจมาขนาดนี้ได้นะครับก็เพราะคุณยายวรนาถที่ชื่อบัวขาวนี่แหละบัวขาวอ้าปากปล่อยตะขาบประสิทธิ์ประสาทวิชาคิกบ็อกซิ่งให้เพิ่มเติมนะครับซุปเปอร์บอนเก่งกาจมาถึงระดับนี้แล้วบอกไว้เลยนะครับว่า ซุปเปอร์บอนนั้นต่อยสู้ได้ทุกคนบนโลกครับแล้วก็เจอได้ทุกคนบนโลกครับยกเว้นคนเดียวที่ซุปเปอร์บอนไม่ขอเจอก็คือบัวขาวนะฮะผมก็เคยคิดในใจอยู่นะถ้าเกิดคู่นี้ได้เจอกันจริงๆนะครับแหมให้เป็น exhibition match ก็ได้นะฮะ ถ้ามีไฟต์สุดท้ายในชีวิตของบัวขาวเป็นไฟต์แขวนนวมเนี่ยผมคิดว่านักมวยคนสุดท้ายที่จะได้ชกกับบัวขาวเนี่ยถ้าเกิดเป็นซุปเปอร์บอนก็ได้นะเป็น exhibition match อะจัดแบบไม่ต้องใส่กันเต็มเหนียวหรอกเป็นชกโชว์ยังไงก็ได้ครับจบยังไงก็เสมอแล้วก็เป็นโมเมนต์ส่งท้ายดีๆสำหรับอาจารย์กับลูกศิษย์นะฮะมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความประทับใจนะครับแบบนี้จัดเจอกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดชาวโซเชียลชอบคิดอยากจะให้ซัดกันจริงๆเจอกันจริงๆขึ้นมาก็เอาเลยครับคุณคิดว่าถ้าเกิดเจอกันจริงๆขึ้นมาใครชนะ อันดับหนึ่งน้องโอไก่ย่างห้าดาวแชมป์มวยไทยแบนตัมเวทวันแชมเปี้ยนชิพปะทะ รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์มวยไทยฟลายเวทวันแชมเปี้ยนชิพในพิกัดแบนตัมเวทนี่ไม่ใช่เรื่องตลกแน่นอนครับที่แอดมินจะอยู่ดีก็จะนึกเอออมาประกบเองนะครับเพราะว่าจากไฟท์ล่าสุดที่รถถังประกบเจอกับโจเซฟลาซิลี่นะฮะ รถถังเอ่ยปากถึงการทำน้ำหนักของตัวเองที่บอกมาแล้วนะครับว่ามันเริ่มยากขึ้นนะครับแล้วก็การชั่งน้ำหนักในตอนแรกนะครับก็มีปัญหาไม่ผ่านนะ จุดนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่ร่างกายของรถถังนะครับนับวันก็จะเริ่มใหญ่โตแล้วก็อาจจะควบคุมในน้ำหนักพิกัดรุ่นฟลายเวทเดิมไม่ได้แล้วอะ แล้วถ้าเกิดต้องกระเถิบไปรุ่นถัดไปในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็จะกลายเป็นรุ่นแบนตัมเวทนะครับที่มีน้องโอครองบัลลังก์แชมป์อยู่นะฮะแล้วถ้าเกิดถึงตอนนั้นจริงๆนะฮะแหมอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะฮะอภิมหาสงครามเลือดสะบั้นหั่นแหลกต้องมีใครสักคนแตกดับไปข้างนึงอ่ะกองเชียร์นี่ตัดใจแทบไม่ได้นะครับเพราะว่าอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะความเป็นเพื่อนเอ่ยพี่น้องเอ่ยนี่เรียกได้ว่าถ้าเกิดมาเจอกันจริงๆนี่โอ้โหเรียกได้ว่าทำใจลำบากนะบาร์เซโลนาเจอเรอัลมาดริดหรือว่าศึกแดงเดือดผีแดงเจอหงแดงนี่ยังอาจไม่เท่ารถถังเจอกับน้องโอรถโอเจอน้องถังเลยนะศึกนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับยอดคนดูทั่วโลกพร้อมจะกดดูสดๆมหาศาลถึงขนาดที่ว่าอาจจะทำให้เสาเครือข่ายร้อนจีได้อะสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะล่มทั้งโลกเลยก็ได้นะว่าไปนั่นเลยถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ครับและนี่ก็คือแปดอันดับไฟต์ในฝันศึกสายเลือดไทยที่ผมจินตนาการประกบออกมานะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับว่าใครน่าจะเป็นผู้ชนะครับก็สนุกสนุกกันไปอย่าไปซีเรียสนะ ถ้าผิดพลาดหรือว่าเสียมารยาทไปประการใดแอดมินก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ